มาจำแรงปี 2567 นะครับ
ค่ะ
ได้เงินรางวัล
คื
5,000 บาทสายสะพายแล้วก็ช่อดอกไม้จากอาราดา
อ ถูกต้อง
นะฮะ
สายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัล 5,000 บาทและช่อดอกไม้จากอารดาดีไซน์ค่ะ ได้แก่หมายเลขโอ้ยเดี๋ยวไม่เอาได้แล้วแก่ คือหมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6 คุณณัฐนิชาคุปตสินครับ
หมายเลขของน้องส้มโอค่ะน้องส้มโอ
ขอเรียนเชิญอาจารย์คีรินคงพันธ์นะครับมอบสายสะพายนะฮะแล้วก็อาจารย์จุฬารัตน์มอบเงินรางวัล 5,000 บาทนะฮะแล้วก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ปริยานุชนะครับมอบช่อดอกไม้จากอาราดาครับ
มีชื่อใหม่แล้วว่าน้องส้มโอ บอกฉันทุ่มไปเยอะนะเธอต้องได้
ไม่ใช่อันแรกนะ
น้องส้มโอนะคะก็ได้รับรางวัลขวัญใจนางนพมาศนะคะประจำปี 2567 ค่ะสายสะพายนะคะประจำตำแหน่งเงินรางวัล 5,000 บาทค่ะแล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆจากอาราดาดีไซน์ค่ะ ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป แสดงความยินดีด้วยนะคะอะไรนะวันจันทร์กดเงินมาคืนด้วยเหรออ๋อ
เอาไปอย่างนี้เอง เรารู้แล้ว ไปกันต่อนะครับสำหรับรางวัลรองนางนพมาศจำแรงอันดับ 2 วัดสุวรรณารามปี 2567 นะครับได้เงินรางวัล 7,000 บาทสายสะพายและช่อดอกไม้จากอาราดา
ใช่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข ใครดี
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขไหนดี
หมายเลข 7คุณชาลิสาแส้งสีแดงครับ
มาแล้วค่ะน้องชลิสาแจ้งสีแดงนะคะ
ครับขอเรียนเชิญอาจารย์วพิสานะครับมอบสายสะพายนะฮะขอเรียนเชิญ อาจารย์จิตรีนนะฮะมอบเงินรางวัลและอาจารย์ปิยานุชมอบช่อดอกไม้ครับ
น้องบาเบลนะคะ อันนี้คือชนะเลิศอันดับ2สายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัล 7,000 บาทและช่อดอกไม้สวยๆจากอาราดาดีไซน์ค่ะ
ลองสองแล้วลองสองแล้ว
ใช่
แสดงความยินดีนะครับสำหรับ รองสองนางนพมาศจำแรงนะครับคุณชาลิสา
ค่ะ น้องบาเบลนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นการประกาศผลนะฮะการประกวดรองหนึ่งมาแล้วนะครับรอง
ใช่แล้วค่ะ
นางนพมาศจำแรงอันดับหนึ่ง
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะขอให้นางนพมาศจำแรงนะคะเดินขึ้นมาข้างหน้า1ก้าวก่อน ขึ้นมา1ก้าว นั่นแหละค่ะ
นะครับ รองนางนพมาศจำแรงอันดับหนึ่งวัดสุวรรณารามปี 2567 ได้เงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมสายสะพาย
10,000 บาทสายสะพายประจำตำแหน่งและดอกไม้สวยๆจากอาราดาดีไซน์นะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางนพมาศจำแรง เวทีวัดสุวรรณารามประจำปี 2567 คือหมายเลข
หายใจไม่ออก ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 4 คุณพิชพิชาวิริยะธิตานนท์ครับ
น้องโฟกัสค่ะ
ขอเรียนเชิญอาจารย์บรรพิศาสนะครับให้เกียรติมอบสายสะพายนะฮะขอเรียนเชิญอาจารย์พีรินให้เกียรติ ขออนุญาตขออภัยครับขอเรียนเชิญผอ.จิตรินนะครับให้เกียรติมอบเงินรางวัลแล้วก็อาจารย์ปิยนุชให้เกียรติมอบช่อดอกไม้ครับ
ค่ะ สายสะพายประจำตำแหน่งนะคะเงินรางวัล 10,000 บาทและช่อดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องโฟกัสด้วยนะคะ
คุณมารุตบอกว่าถึงคิวจะถึงคิวฉันแล้ว
<laughs>
มาผมนี่โอ้เป็นเกียรติมากที่ต้อมามอบมง
ใช่ใช่บอกเลยว่าปีนี้เรานะคะเป็นเกียรติจริงๆที่พี่ต้อให้โอกาสกับเวทีเล็กๆของเรานะคะ เวทีเล็กแต่คุณภาพไม่เล็ก
ปีนี้2 ไร่นะเวทีเรา
ใช่ไหม
ปีนี้เวทีใหญ่นะ
เขาบอกว่าเวทีนี้แมวดิ้นตาย
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และมาถึง ตำแหน่งสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญ
รางวัล Popular ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ
ใช่ใช่ใช่นะคะน้องสมโอดิฉันก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่ค่ะ
ฮะ และต่อไปนะครับเป็นการประกาศผล นางนพมาศจำแรงวัดสุวรรณารามปี 2567 ครับ
ได้เงินรางวัล
ได้เงินรางวัล
15,000 บาทสายสะพายประจำตำแหน่งมงกุฎเพชรและดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนางนพมาศจำแรง เวทีวัดสุวรรณารามประจำปี 2567 คือหมายเลข
หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข2คุณไอราดาเตชานุรักษ์คร
น้องัเอมค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
บ
และน้องที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะ
ขอเรียนเชิญ
เรามา
คุณมารุตนะครับให้เกียรติมอบมงกุฎนะฮะ ขอเรียนเชิญอาจารย์วันวิสามอบสายสะพายนะครับอาจารย์จิตรินมอบเงินรางวัลและอาจารย์ปิยนุชมอบช่อดอกไม้จากอาราดาครับ
ค่ะ นะคะ น้องที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเรามาได้แสดงความสามารถน้องทำเต็มที่แล้วนะคะ
พยาบาลวิสัญญีเมื่อกี้อยู่ไหน
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
พิธีกรจะเป็นลมแล้วหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้ นะฮะ นี่แค่ประเภทแรกเนาะ เป็นไงฮะต่อไปเป็นคิวของนางนพมาศแล้ว นะฮะ น้องๆทั้ง14คนนี้ยังยิ้มสู้อยู่เลย ส่วนพิธีกรตอนนี้ รูดเหงือกหลายรอบแล้ว ป้าข้างบ้านนะฮะผู้สูงวัย
ค่ะ ใช่
คำสำคัญสำหรับเราสองคนเลย
ค่ะมอบดอกไม้ได้เลยค่ะอาจารย์เดินเข้าไปใกล้ๆได้เลยค่ะ นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องโฟกัสนะคะ อาจจะเป็นไปตามคาดหมายของใครหลายๆคนนะคะค่ะ
สมมง มงลงแล้วสมมงมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่าน ผู้มีเกียรติทั้ง6ท่านนะฮะเราขออนุญาตใช้งานต่ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ใช่
<laughs> นะฮะยัง
อีก
โอเคมาถึงส่วนของนางนพมาศกันบ้างนะครับเราจะเริ่มที่
ครับ
รางวัล ขวัญใจนางนพมาศ วัดสุวรรณารามปี 2567 Popular Vote นะครับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมสายสะพายแล้วก็ช่อดอกไม้จากอาราดานะครับ
ใช่ค่ะ มีสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะเงินรางวัล 5,000 บาทและช่อดอกไม้สวยๆจากอารดาดีไซน์ค่ะและผู้ที่ได้รับ รางวัล ขวัญใจ นางนพมาศประจำปี 2567 เวทีวัดสุวรรณาราม คือหมายเลข
หมายเลข15นางสาวพฤทธาพรพึ่งสมบุญครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.ทวินนะครับให้เกียรติมอบสายสะพายนะฮะแล้วก็
น้องเข้าสวยนะคะ
อาจารย์จุฬารัตน์นะครับให้เกียรติมอบเงินรางวัลนะครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เงินรางวัล 5,000 บาท
น้องศึกษาอยู่ที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรเวชศยาในสังฆราชูปถัมภ์ค่ะ
พร้อมกับขอเรียนเชิญอาจารย์ปิยนุชนะครับให้เกียรติมอบช่อดอกไม้นะฮะ
อาจารย์มากระซิบบอกว่าเอ้ยวันจันทร์กดเงินมาคืนด้วย
ไม่เป็นไรหุ้นกันหุ้นกัน เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์ในการตัดสิน่นะครับสำหรับ
ใช ใช่นะคะเพราะขวัญใจนี่นะคะเป็น
มิส Popular
FC ทั้งนั้นเลยที่เป็นผู้เลือกเข้ามานะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องข้าวสวยด้วยนะคะ โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ปากสั่นปากแข็งไปหมดแล้วตอนนี้
สั่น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 
นะฮะ
รางวัลต่อไปเลยค่ะ
มา รองสองนะครับสำหรับรางวัล
รองชนะเลิศอันดับ2นะคะจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะเงินรางวัล
ฮะ
7,000 บาทพร้อมด้วยช่อดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะ
ครับรางวัลรองนางนพมาศอันดับสองวัดสุวรรณาราม 2567
คือหมายเลข อะไรดี หมายเลขอะไรดี
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข7นางสาวยานิสาชัยนอกครับ
โอ้ยยังกระตาเห็นแน่บอกแล้วปีหน้าให้มาประกวดเอง
เธอเห็นเหรอ เห็นโพยฉันเหรอนะฮะขอเรียนเชิญอาจารย์วันพิสาครับให้เกียรติมอบสายสะพายนะฮะแล้วก็ อาจารย์จิตรินให้เกียรติมอบเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลจำนวน
น้องแมงป่องนะคะน้องแมงป่อง
7,000 บาทแล้วก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ปิยนุชนะฮะมอบช่อดอกไม้นะครับ
ค่ะ จะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนะคะเงินรางวัล 7,000 บาท ช่อดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องแมงป่องด้วยนะคะ
โพยผู้ทรงเกียรติของผมนี่รังแกอาจารย์ปิยนุชมากเลย <laughs> เดินทุกรอบ นะฮะ
รังแกอาจารย์กุ้งดิฉันด้วยสายสะพายทุกรอบเหมือนกัน <laughs> แต่ทั้งสองท่านบอกยินดีค่ะยินดี
รองสองไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะการประกวดมาตรฐานสากลต้องมีรองหนึ่งแล้วก็รองสองนะฮะ หากวันไหน
ใช่ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรองชนะเลิศอันดับ2อันดับ1นะคะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัล
ครับ
10,000 บาทและช่อดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะ และสาวงามที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ1
รองนางนพมาศอันดับหนึ่งวัดสุวรรณารามปี 2567
คือ หมายเลขอะไรดี หมายเลขอะไรดี
เป็นลมกันนะครับ
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข6นางสาวสุวพิชาสมบัติครับ
นะคะ หมายเลข6นะคะ น้องโฟลิงค่ะ
น้องโฟลิง โอ้ยิ้มหวานมาก ลืมเลยผม <laughs> นะฮะขออนุญาต
มัวแต่จ้องน้องโฟลิง
เรียนเชิญอาจารย์อวิสานะครับให้เกียรติมอบสายสะพายประจำตำแหน่งนะฮะแล้วก็อาจารย์จิตรีนมงคลชัยนะครับให้เกียรติมอบเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาทนะฮะแล้วก็อาจารย์ปริยนุชนะครับให้เกียรติมอบช่อดอกไม้จากอาราดาด้วยครับ
ใช่ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องโฟลิงด้วยนะคะ
เขาเรียกเลยนะเมาเจอรอยยิ้มแล้วก็มึนเมาไปเลยนะฮะ
อันนี้ป้าข้างบ้านไม่เกี่ยวนะคะ ใช่ค่ะใช่ถูกไหมตุ๊ก
เนี่ยคำสำคัญจริงๆ
ตื่นเต้นแทนเขาไงนะคะ
แต่บอกแล้ว
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
สงสัยต้อง ตามคุณพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วไปดมยาสลบแล้ว
ต้องตามน้องลูกหมีไปดมยาสลบ และลำดับต่อไปเป็นตำแหน่งที่สำคัญสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ
โอ้โห นะฮะอีกหนึ่งรางวัลใหญ่นะครับ
ใช่ รางวัลชนะเลิศนางนพมาศนะคะได้รับมงกุฎเพชร สายสะพายประจำตำแหน่งเงินรางวัล 15,000 บาทและช่อดอกไม้สวยๆจากไอราดาดีไซน์ค่ะ และผู้ที่จะได้รับตำแหน่ง ชนะเลิศ
นางนพมาศ
นะคะแบบชนะเลิศเลยนะ ประจำปี 2567 เวทีวัดสุวรรณารามในปีนี้ คือหมายเลข เดี๋ยวจะขึ้น อะไรนะ ฝั่งนี้ว่าใครนะ ฝั่งนู้น
ทีมงานจดด้วยเดี๋ยวไปเทรนหวยพรุ่งนี้
โอ้ เลขคู่ด้วย เลขคู่ด้วย
นางนพมาศวัดสุวรรณารามประจำปี 2567 หมายเลข 1นางสาวสีตานันดังชุมครับ
น้องเฟิร์นค่ะ แล้วดิฉันจะซื้อยังไงล่ะเลขเดียวเนี่ย
เป็นลมไปเลย
ตั้งใจว่าจะเอาไปซื้อเชียวอ่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณมารุสารวาสให้เกียรติมอบมงกุฎประจำตำแหน่งครับเรียนเชิญอาจารย์วันวิสาให้เกียรติมอบสายสะพาย เรียนเชิญอาจารย์จิตรินนะครับให้เกียรติมอบเงินรางวัลจำนวน 15,000 บาทนะฮะและอาจารย์ปริยนุชให้เกียรติมอบช่อดอกไม้จากอาราดาครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องเฟิร์นด้วยนะคะและน้องๆท่านอื่นที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจนะคะวันนี้เราได้มาแสดงความสามารถ
ปีหน้าประกวดใหม่ได้ถ้าอายุยังไม่เกิน
ใช่ ได้มารู้จักวัดสุวรรณารามและก็ได้มารู้จักพวกเรานะคะโดยดิฉันนี่ต้องตามไปห้องวิสัญญีโรงพยาบาลนครปฐมแน่นอน
นะเดี๋ยวน้องๆทุกท่านที่ได้รับตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Popular Vote รอง1รอง2แล้วก็มงนางนพมาศและนางนพมาศจำแรงนะฮะเดี๋ยวขอเชิญถ่ายภาพร่วมกับคณะกรรมการนะครับท่านผู้อำนวยการท่านผู้ใหญ่นะฮะบนเวทีนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรบมือให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดทั้งสองประเภททุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งดังๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ